ส้ม
ครบแล้วว่ะ
กูจิ้งจอกมึงดูไงเป็นแมววะ
เดี๋ยวทำไมขับ
มีหู
ขับทำไมขับเอ้ยขยับจอยไม่ได้วะ
ทำเป็นบู
หึ
แต่ว่าต้อง
มีหู
มึงต้องเปิดจอยก่อนก่อนจะเปิดเกมนะเซฟ
Once upon a time, Amadeus the Wizard was waking up in a cottage high up
อะไรเหรอ
เออ
in the mountains.
ถ้ามึงเปิดเกมก่อนเปิดจอยจอยไม่
He was far, far
ทำงานนะ
อ้าวจบแล้วอ่ะ
away from home,
stream อะ
attending a
จบแล้ว
รีได้ปะ
wizarding conference with his fellow wizards.
<chuckles>
And that morning, he
เอ้ย skip ได้อ้าว
มึงต้องออกเกมเข้าใหม่
decided a trip to the
เ
งั้นจอยไม่ทำงาน
mailbox was in order.
อ๋อคนจะเป็นจอมเวทเหรอ
ฮ้ยทำไม ทำไมจอม เวทเป็น
Even if this box was located at a very
สี่คนวะ
ไอ้ต้น
inconvenient distance.
ฮะ ใครบ้าง
อ๋อนี่ไงได้แล้วไบร์ทใช้จอยได้แล้ว
เออ
เฮ้ย
แล้วจะเปลี่ยน
มันมีขึ้นอยู่
แล้วเปลี่ยนใส่ยังไงเนี่ย
เอ่อ ก็เล่นพร้อมก็เล่นพร้อมกันเนี่ย <chuckles>
บอกแค่ อ้าวนี่ไงออกมาข้างนอกแล้ววู้สวยจังเลย
อ่ะแล้วกูเสกเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เออโห
เฮ้ยกล่องกูสวย
โอ้ย
อะไรอะอาชี
เหี้ยอัน
อ๋อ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 
เอาออกไงเนี่ย อ่ะ
อ๋อเสกเสกเสกรอบก็ได้พี่เสกรอบแล้วก็แบบ
โอ้ย
เสกรอบเสกรอบ
ทีคือปุ่มปุ่มอ๋อนี่ไงอ๋อมันมันย้าย
เออย้ายย้ายแล้วแล้วขวางกันเอาไว้เนี่ย
โอเคกดซีเสกเนาะ
<chuckles>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลอยไงวะอ๋อกด
ไออิงเว้ย
อาร์ ที แล้วก็ควบคุมด้วยอนาล็อกขวา นี่อุ้ย
อ๋อแท็บ แท็บอุ้ยมี skill ให้อัพด้วยเหรอ
นี่ไง
กดแท็บมีอัพ skill ด้วยอะ
ไออิงแม่งขวางกู
เชื่อไหมว่ายังไม่ทันเริ่ม map อ่ะกูเห็นความบรรลัยของพวกมึงแล้วอะ
<chuckles>
เปลี่ยนซัด
คน
อุ้ยเก็บแต้ม
ใคร
มันต้องมีเปลี่ยนตัวดีหาก่อนนะ
It's a bit nippy in here.
คนแรกก็คือซูชาคีอ่ะ
กด
กูเห็นความบรรลัยของหมู่มึงแล้วว่ะ
เชื่อไหม
เฮ้ยมันโดดเอาของไงวะอ๋ออ๋อโดดถืออยู่
อันนี้ไงได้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 เออ
คนแรกคือซูชาคีไงไป
บรรลัยจริง
ย่อได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่รอเลย
Time to throw some snowballs.
เฮ้ยโอ้ยควบคุมหิมะได้อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าบักนี่เดี๋ยวเอา
โอ้ย
ของใครเนี่ย ของใครเนี่ย
เฮ้ยเอาเกล็ดหิมะไป
เฮ้ยอย่าบังอย่าบังโห เฮ้ยนี่นี่นี่
โอ้
โอ้ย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  โอ้โอ้
เอาไปวาง
เสก <chuckles> ขอบใจ
ไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครช่วย
puzzle puzzle อ่ะ
เอาไงอะ
ต้องเอาใครใครใครคุมหินข้างบนน่ะ
ไปซ้ายสุดไง
ใครคุมอยู่เนี่ย
เอาออกไปก่อนดิเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครคุมก่อน
ไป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 
ไปเลย
มันขึ้นอัพอะไรมาอ๋อ
ไปไป พี่พี่เข้ามาพี่ออกมาออกมา เออ โอ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย โอ้ยขึ้นไปแล้ว
ก็คือไม่น่าผ่านว่ะ
เอ้ยต้องต้องต้องคุมไงวะเดี๋ยวก่อนอ่ะอ่ะอ่ะโอเคกดค้างไว้แล้วก็คุมเอ้ยต้องเอาเราหลอกขวาเออนี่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 ขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมเนี่ยเนี่ยลิฟต์ส่วนตัวเนี่ยขึ้นมาได้ไหม เออเนี่ย
ๆเอ้ย
แต่เมื่อกี้คือพังว่ะ
เฮ้ยอันนี้มันมีปุ่มอะไรด้วยอ๋อ
พังเลย
เนื้อขอดูก่อน
ให้จับ
ไปไหนไปไหน
มันต้องเปลี่ยนตัวได้ดิหรือมันยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยน
ไม่ไม่ไม่มัน tutorial อยู่เปล่า
ว่ามันมันน่าสอนอยู่มั้งเอาหินเอา
มัน
tutorial อยู่
ออกไป
ในในรูปนี้มันมีปุ่มเปลี่ยนตัวอยู่เดี๋ยวขอ
ยัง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 
เช็ดก่อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ติดดิเอ้ยโอ้ย อ่ะผมไปก่อนละ <laughs> ไปก่อนแล้ว
โอ้เปลี่ยนไม่ได้น่าจะยังไม่ได้นะเฮ้ยเดี๋ยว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 
ของของใคร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครจับไม้อันเนี้ยบาบูเหรอ
อ๋ออ๋อหมุนหมุนหมุนอันนี้หมุน
หมุนกดอะไร
โอเค หมุน
อ๋อ
แซด เอ็กซ์ เหรอ
อ่ะไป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 เห ลือใครเนี่ย
Walking all alone
แล้วเดี๋ยวก่อน
พี่บู
เดี๋ยวก่อน
พี่ขึ้นมา
ขึ้นไปไม่ดูคนเลย
But not so much all than me.
พี่รอกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยของใครวะ
โอ้ยใครเอากล่องมา
เห็นความชิบหายไหม
ไป
รอพี่เอา
เอา
รับผมหน่อยเออไอ ลอยลอย
ขึ้นไหมเอากล่องขึ้นมาได้ไหม
ขึ้นเลย
ลอย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอา
ยกกล่องได้ไหม
วิ่งมา
ยกดิพี่
มึงวิ่งมา
เดี๋ยวขึ้นดิ
แล้วไม่ยกกันก่อน
มันยกกล่องกันไปแล้วมันต้องยกกล่องได้ดิ
พี่ผายแล้ว
ยกให้อะ
Puzzle puzzle
อะไรวะเนี่ย
อ่ะต้นขึ้นกล่องนี้โอ้ยมึงหมุนทำไมมึงหมุนทำไม
เดี๋ยว ไม่ใช่กูไอ้อิงเหรอ
โอ้ยพี่ผาย
ระเวงไงวะ
โอ้
มันคือ puzzle คือ puzzle
แล้วมึงหมุนทำเหี้ยอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเอาต้องต่อไม้เหรอ
อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้อันนี้
เออ โอ้โห
นี่เนี่ยเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นสะพานนะ
โอ้ ไอ้ไอ้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออ
นี่นี่นี่เออจะเอา <laughs>
สามัคคีคือพัง
สาคีจริงๆไอ้ไอ้ไอ้ อ่ะ อ่ะต้องคุมไงวะ
ใครใครใครไปโผล่อยู่ตรงนั้น
ติดอ่ะ
ไปบูมา
อ๋อโอ้ยโอ้ยตกอีกแล้ว ชิบหายจริงๆอ่ะได้ปะ พี่ไปบูมขึ้นมาโอเค อย่าพึ่งนะ
เอ้า
เอา อย่าพึ่ง เฮ้ย
ไออิงไหม
ไอ้เสกกล่องเล่นเว้ย
ไอ มึงดูสีมึงดูสีดิว่าถ้าสีเหลืองก็คือไออิงไงดูตามสีชื่ออะ
จะไม่จบเพราะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้เอาไงอ่ะอันนี้เอาไงอ่ะ
เสกเสก
เอ้า
เฮ้ยข้างบนไงก็
กล่องเสกกล่อง
อ๋อ
เออ
เอ
ต่อฝั่ง
เรามีกล่องอยู่เนี่ย
อได้มาแล้วโอ้โอ้เราเราจะโอ
เออ้เออเออเออ
ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไม่ได้
เออ
ต้องต้องประมาณกี่กล่องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออวางวาง
อ่ะ
ลงมาก่อนลงมาก่อน
กล่องเข้ามาเออนั่นแหละ
<chuckles>
เฮ้ย
เดี๋ยวรีบเอาออกจังวะ
เฮ้ยอันนี้เอาได้อันนี้นี่ของของของ
เฮ้ยเฮ้ยหยัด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 เออได้แล้ว
ฉันเหนื่อยข้างบนข้างบนข้างบน
อันนี้คืออะไร ไอ้นี่กูเอากล่องกูก็ได้
มันต้องเหยียบปะ
คืออ๋อต้องเหยียบเอ้าเฮ้ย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 เดี๋ยว
เอากล่องมึงออกดิเอง
พี่เอาออกไปก่อน
มึงเอากล่องมึงออกดิ
ไอชิบหายแล้ว
ไม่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 เอากล่อง
มึงก็ต้องมึงไม่ต้องเสกอีก
เอากล่องใส่
มึงไม่ต้องเสกเดี๋ยวกูจัดการ
My trustworthy
เอากล่องไปใส่เอากล่องไป
เอง
ใส่
gets me up when I'm
เออสอด
เอ้ย
feeling down.
กล่องแล้วก็เอากล่องใครออก
เออแล้วก็เอากล่องออก
เออ
ไอเสกกล่องอยู่แล้วเนี่ย
เคยตีกล่องวะ
ขวางอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสุชา
<chuckles>
ไอตัวนั้นตัวขวางทีม
อ๋อห่วงห่วง ห่วงน้ำหนักเอา
ใช่ใช่
ต้องทวงทวงทวง
กูอยู่ไหนวะ
ทอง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 เอ้ยใครมันทองกูวะ
เออ ไอ้
เอามึงอยู่ตรงนู้นอะ
เออเออ ต้องถ่วงแบบกี่อันวะเนี่ยเอ้ยนี่แหละ
อ๋อ
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเราท่วง
เอาไม่ได้น้ำแข็งเหรอ
อ๋อไม่มันมันมันมีมันเสกของไปวางไว้ได้ตรงนั้นอะเห็นวิ่งวิ่งไหม
เอ่ อ แล้วก็ชนปะ
ขอคนนึงเออเออแล้วก็
อ่ะ
นี่ไง
ปล่อย ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยแล้วใช่ไหมต้น
อ่ะ
อ่ะปล่อยเลย
อ๋อมันค้าง
แล้วมึงไป
เอาเดี๋ยว
ไว้อย่างงี้
วาง
แล้วแล้วไอ้อิงมึงเอากล่องมึงออกดิอิงมึงอีกแล้วนะ
แล้วใครมาขวางไว้อะ โอ้โหเวรกรรมชีวิต
มึงอีกมึงอีกแล้วนะสุชาคี
ที่หาย
แต่เมื่อกี้คือพัง
Oh, poor girl.
อะไรอะแพ้เอออะไรเนี่ย
Phew.
เฮ้ยมันเอาไงอ่ะเราต้องเอาไม้นี้ไปลองเว้ย
ฮะฮะ เออ นั่นแหละฮะจีเนียส
โอ้ยโดดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคนโดดข้ามเลย
ทางซ้ายอ่ะ
ฮะ อันนี้เอาเลื่อนเลื่อนได้แค่เนี้ย ใครเอากล่องมาขวางอะเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างนี่ไงสะพานไม้นี่เอาขึ้นมาให้
อ๋อ
อ๋อ
เอาไม้ออกไปสิ
แล้ว
เอา เอาไม้ออกไปปล่อยปล่อยทิ้งเลยไม้อะไม้ทิ้งมาทิ้งลงมา
ออกไป
อีอิงนั่นแหละ
เอาไปบัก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 
ไล่อยู่คนเดียวแหละ
บัก
แม่งเอ้ย
เวลา
เดี๋ยว
เออ
น้อยมึงก็ยังเอาที่ปีข้อมันแล้วมึงก็เล่นกันอย่างนี้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
I really should have sent this postcard earlier to Margaret and the
ไปละ
ข้างล่างไม่มีของเหรอ
children. And why isn't this
ไม่มีไม่เห็นเลย
ลองลงไปดิ
nearest mailbox located any closer to
นี่ได้ไงอ่ะ
นี่อะไรวะ
civilization?
กล่องหรือปะกด
ใช่ใช่มันมันถ่วงฝั่งนู้น
อ๋ออ๋อทวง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  โอ๊ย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 
แล้วใครเข้าไปในนั้นอะออกมาก่อน
ต้นออกมาดิต้นออกมา
โอ๊ย เดี๋ยว เอาย่อไม่ได้เออโอเคออกมาแล้ว
กดฮะอ่ะ
แล้วติดกล่องใครข้างล่างเลยนะ
แล้วใครเอากล่องไปไว้ข้างล่างน่ะสีส้ม
สีเหลืองไง
เดี๋ยวถึงแล้วถึงถึงถึงโอเค
เฮ้ยไม่
อ่ะ เอากล่องออกเตะกล่องออกมา ดึงกล่องกลับดึงกล่องกลับข้างบนดึงกล่องกลับ
เดี๋ยวมองไม่เห็นนะมุมเนี้ย
มึงก็อย่าเอากล่องไปวางไว้นั่นสิ
มุมนี้มองไม่เห็นมุมนี้มองไม่เห็นโอเคไปละ
ก็ขึ้นได้นี่หว่า
ขึ้นได้ขึ้นได้พี่อิงโดดไปเลยโดดไปเลยโดดไปเลย เออ
เฮ้ย
ไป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 
Oh no.
แล้วใครวางตัว ขวาอีกเดี๋ยว
Last night's avalanche laid waste to the bridge.
สีเหลืองก็คนเดียว
Now how am I going to get to the mailbox?
อันนี้น่าจะเปลี่ยนอาชีพแล้วมั้งต้องเปลี่ยนอาชีพมั้ง
ใช่
เป็นยังไงอ่ะ
ยังยังแพ้มาแพ้มา
นี่ไง แพ้ชน
อ้าวแพ้ชน
อ๋อแพ้ชน
What an amazing goat!
เออ
Thank you.
thank you
For a moment there, I was sure he was going to ram me.
ข้างบนเหรอ
โอ๊ยตกใจ
อันนี้ต้องถ่วงเอาอะหรือเปล่าวะ เอาอะไรมาถ่วง อ๋อไม่ใช่กระแทก
นี่ไง
แล้วก็เอากล่องมา
อ่ะเนี่ย <chuckles>
เฮ้ยมีคนตาย เอาเลือดเหลือน้อยเลยเหรอ
เรื่อยเลยน้อย
อุ้ยอุ้ยตายนี่ต้อง safety ตัวเองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยรีแล้วรีแล้วรีแล้ว
ลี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 
รีแล้วรี
เออค่อยค่อยค่อยๆ กรรมกรกรรมกรพ่อมดเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้า
เดี๋ยว
ข้างบน
มาเข้ามา
ไม่ข้างบน
ข้างบนข้างบน
ใครก็ได้ไอเอาเอาเอากล่องขึ้นเราไปหน่อย
เฮ้ย
ไม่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 มันมีมันมีไม้
แล้วใครเสกกลับมาเนี่ย
เอ้ยไอ้โอเคได้แล้วได้ได้
<laughs> อยู่ดีเสกกล่องกลับเฉยเลย
แบมบูเป็นไร แบมบูเป็นไร
เฮ้ยผมผม
กูวิ่งอยู่แล้วมันมีคนเสกกล่องกลับอ่ะ
ขอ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 คนเสกกล่องหน่อยเอ้ยอันนี้ก็ได้เบเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 
เออแล้วมันรับเพื่อนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่าเพิ่งรีบเหยียบดิ
ไอ้ก็
นี่มันร่วงอ่ะต้นมันไม่อยู่
เอาเหรอมันร่วงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งไม่ขยับดิ
เอากล่องออกดิเอากล่องออก
โอเคโอเคโอเค
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ๋อ
รีบโดดต่อเลยนะต้น อ๋อมัน
ได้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 โอเคได้ แล้วข้างล่างเอาไงเนี่ย
ยังไง
ไม่มันก็ขึ้นทางนั้นนั่นแหละเดี๋ยวเซฟมึงเหยียบขยับไปไหนอ๋อ
อ๋อ
ไม่กูขยับอันนู้นไม่ใช่อันนี้
เอ่อ
อ่ะแล้วเราอะแบมบู
นี่ไง
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้าว
เนี่ย
มึงตรงไปนู่นเออ
ที่กล่องใครวะเนี่ย
ขึ้นหน่อยต้น <laughs> ขึ้นเออของไอ้ของไอ้เซฟนี่หว่า
เอา
มันขึ้นมา เออ อ้าว
อันนั้น
อะ
อ๋อไม่ได้
ไอ้แกล้งไงมาบูแกล้ง
โดดได้โดดได้เลยโดดได้
โอ้โห
กูยังไม่ทันใช้เวทอะไรเลยอีก
ที่อิงไง
What's this? A letter for me?
กูยืนเฉยๆเมื่อกี้
จดหมาย
ทำไมเปลี่ยนอาชีพบ้างเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยเห็นความพินาศแต่ไกลเลยวะ
Dear Amadeus the Wizard,
อ่านไม่ออก โอ้
we require you for a mission of the utmost urgency.
We require you for a mission of the utmost urgency.
ที่น่าเพราะใครอยากให้รู้นะ
เออกล่อง
อยากให้รู้นะ
ขึ้นชื่อขึ้นด้วยตัวเอสอะ
เหลืองอ่ะ กล่องเหลืองอ่ะ กล่อง
You must
พี่โดดลง
เหลืองอ่ะ
find the missing Prince Celius, a ward of the Astral Academy.
ไปข้างล่างไง
นี่คือเจ้า ชาย
He has vanished under mysterious
เจ้าชายวะทำไมดูทุเรศจังวะเจ้าชายอะ
and troublesome circumstances.
Me? Too unpredictable to learn spellcraft? I am going to learn magic.
เฮ้ย
เจ้าชายจริงเหรอวะไม่ไม่กูดูโจรเลยวะ
เฮ้ย
งัดห้อง
อันนี้ไงแอบไปเรื่องสักมืดไง
เออวะ
อุ้ย
Only Horse เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซับ
อดนอนมานานนี่ดูตา
เออ หาเฮียดูทุเรศที่ไหนดวงดาว
The
เฮ้ยอีกหนึ่งขึ้น
เอ้ยปลดล็อกว่ะวิสาด
second of our enchanted heroes was
เฟส
เฮ้ย
Pontius the Knight.
อันที่สอง
ไง
Just before the
นักรบแล้ว
นี่เป็นไนท์แล้วเป็นไนท์
quest was
ไหน
the derelict
โอ้โห
มันจะเล่าเนื้อเรื่องแต่ละตัวก่อนเห
manor had once belonged to a recently
รอ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวรวม ตัวกันแล้วก็ถึงจะเปลี่ยนได้น่าจะอย่างนี้
departed knight.
อ๋อ
After his funeral, the knight had returned from the
แล้วตัวอย่าง อ้วน
ไนท์อ้วนมากอ่ะนี่คือไนท์จริงเหรอเนี่ย
grave,
จะได้ว่าเพื่อนอ่ะ
undead and bitterly wrathful
เหยียบโล่ไนท์ได้
and troubling to his neighbors.
อ่า ใช่ใช่ใช่ ภาคเก่า
กูจำไม่ได้
But Pontius had come to take
ไม่
ๆ
แบบ
care of him,
เคยเล่น
ไนท์
เคยเล่นอยู่ไอเซฟกูจำ
ไนท์มันจะยก
ใช่
ได้
armed with a sword,
โล่ขึ้นหัวแล้วเพื่อนจะเหยียบ
ใช่
shield, and the hope
โอ้แล้ว
เอาไว้โดด
เฮ้ย
ไนท์แล้วไนท์สี่คนเลยโอ้มัน
that there would be pie
ไง
เฮ้ย ทำไม
ไง
after his task was over.
เนี่ยเซฟโดดดิ เห็นไหม เหยียบได้
อ๋อ เฮ้ยตีกด X
ไปเลยมาบู
ไปเลย
เฮ้ยเล่นเล่นได้ด้วย
ไปเลย
<laughs> ดู
เอามาบู
เล่นเล่นพอขอได้ด้วย <laughs> เจนเดอร์อย่างเจ๋ง
<chuckles>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโห
ดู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 
ดึงดึงดึง
Shame about the house.
ไปไปไป
เออ
ไป ไป
This must have been a snug little place
โอ้ ยเอาเฮ้ยพี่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 
บอกแล้วไอ้
with tended fields full of everything good you'd want to eat in a pie.
มึงดูชื่อเหลืองแม่ง ขวางจังวะ
<laughs>
เดี๋ยวดิมึงรอเพื่อนด้วยดิ
เอาเอาอ๋อรอเสกใหม่
ไปทีละคนไปทีละคน
ไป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 เอ้ยเดี๋ยวมันได้เลย
เซฟไป
โอเคผมไปแล้วผมไปแล้ว เออ ไปละ นี่
ไอ้เหลืองไอ้เหลือง
เฮ้ยตกอ๋อมันถ่วงน้ำหนักได้หรอเปล่าวะแล้วก็กด B
มันต้องมันต้องแบ่งกันไป
เหยียบโล่เหยียบโล่
อ๋อกระทืบกระทืบ
กระทืบไงอ่ะ
เออกดกระโดดแล้วก็กด B อะไม่รู้อะอันนี้
บีบี
อ๋อกดลงกดลง
กระโดดบีกระโดดบี
โอเค
กระทืบดิกระทืบดิ
ต้อง เอ้ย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 ใครขึ้นไปวะเอาผมขึ้นไป
It's a haunted old manor,
นี่นี่อันนี้ก็ลง ให้
but I cleverly chose to come here at noon.
เออ
ปีนปีนปะอ๋อไม่ ปีน
Cursed undead knights don't look so scary in the daylight.
ใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ้าว
เอาขึ้นไง
ใครอยู่ข้างล่างอ่ะเอาเอา
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
อ๋อเห็นอ๋อนั่นไง
อ๋อ
เกือบไปกู
เออพุงผิว แก๊งพุงผิว
โอ้
เฮ้ยนี่ขโมยคนมีของอ่ะต้องกระทืบ
หนัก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  เอ้ยเอ้ยเอาละวะ
มึงขึ้นมาอีก
ขึ้นแล้ว ได้ไหมได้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 
อันนี้อันนี้โหมด hard ปะ hard ใช่ไหม
hard hard เพิ่งเห็นแล้วว่า hard อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันทวงมันทวงพี่พี่มันทวง หาย
ยกโล่ไงบูยกโล่
คลิกขวา
ไอ้เจ๊แบ๊
ยกโล่อนาล็อกขวาเซตอนาล็อกขวาอนาล็อกขวาอนาล็อกขวา
กูคลิกขวา
อันนั้นเราขวาเหรอ
อ่ะฮะอนาล็อกขวาแล้วก็เลื่อนมาหมุนหมุนหมุนแล้วควงควงควง
อ๋อ ต้นไม้ต้นไม้
ไปแล้ว แข็งแรงจัง
หนักหนักหนัก
ต้องงัด อ่ะ เออเออ
มันใช่ฝั่งนี้ ต้องฝั่งนี้ดิต้องมากระโดดฝั่งนี้
Des Destroy the light Destroy with the light ทำลายด้วยไฟเหรอยังไงวะ
นี่
อ๋ออ๋อโดดตี
เห็นไหม ไปโดดฝั่งนู้นทำไมเนี่ย
อ๋อกระโดดตี
กระโดดตี
กระโดดตี
ไม่ข้างบน
โอเค
กระโดดเล่น
ข้างบนมันยังไม่ได้ตี
ไม่ลง
เออ
ข้างบนมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลยพี่ไม่เก็บเก็บหมดแล้ว
นี่
วิโล่
โอ้แหลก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 
เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เออเอ้าตีไม่ได้ต้องอ๋ออ๋อพี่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 สะท้อน
ไอ้ทอโร่ดิทอโร่ทอโร่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออทอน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  เข้าไปหาหาข้าง
How a good knight can turn into such a miserable villain, that I'll never understand.
บนอะ บนขวาบนขวาตรงนู้นอะ
ตรงมาเออ
เอายังไง
There's little you understand, fellow knight.
ขวาอีกแบมบูขวาอีก
อ๋อนี่ไง
But I was once much
เออ
แล้วก็ตาย
ตีกล่อง
What a strange dead fellow.
Wounded in combat, I became useless.
ดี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 
I was discharged from service.
โอเคได้ละ
I became an embarrassment to other knights.
นี่น่าจะ กูอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
In the end, I was abandoned by my
<laughs> โดดพร้อมกัน
ไม่กระโดดไม่ขึ้น วะ
friends, by my servants, left alone to rot here.
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเซฟอยู่นิ่งๆ นะ ไปยืนบนโล่ยืนบนโล่เออ
ยืนอีกยืนอีก
พังแล้ว
แล้วไม่เหยียบผมเนี่ย
ยืนยืนต่อตัว ต่อตัวต่อตัว
For your evil doing.
ไอ้อิงกระโดดไปดิ
ไอ้คนข้างล่างอ่ะ
ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวดันแป๊บ
กล้องมากล้องมา
มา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  ตอนนี้มีอะไรเฮ้ยมีมีของซ่อน โอเค
นี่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 ของบนเนี้ยไอ้อิงกระโดดขึ้นมาเก็บไหม
มีมี
อ่ะกู
นี่ต้องสะท้อนเปล่า
อ่ะ
อ๋อตีเฉย เดี๋ยวพี่
กันได้ปะโลกันได้ปะ
ได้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 
เงา
เออ
เฮ้ยเข้าแบบโมซิก
เฮ้ยตาย
ซ้ายขวานี่ว่าซ้ายขวา
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขวาให้
ต้องซ้ายขวาต้องซ้ายขวา
ไอ้ซ้ายลงไปหนึ่งสองสาม
ดูซ้าย
ไปเลยกูจะฆ่าพวกมึงเอง อ้าว
แล้วแล้วมึงกันซ้ายยังไงให้โดนซ้ายยิงตายให้อีก
โดนขวายิงอ่ะ
ชิบหายแล้วเอาไงดีวะ
สามัคคีคือพลัง
อันเซฟ
มามา
สองสาม
โดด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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยว
โอ้โห
ไปกระบวนเลย
ใครจะร้อนกู
ไปกระบวนเลย
ต้นต้นต้น บนบนบนต้นบน
โอเคโอเค
ต้นบน อ้าวแล้วไปเบียดไอ้อิงตก
อ๋อต้องสะท้อนไปตรงนู้นต้องสะท้อนไปตรงนู้น
สะท้อนต้นต้นสะท้อนไป
ถึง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 โอเคได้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 
กันหลังให้อยู่
นิดเดียวนิดเดียว
นั่นนั่นมีมีมี
กันหลังให้อยู่
ล่าง
ข้างล่างข้างล่างล่างล่าง
กันหลังให้อยู่
เออ
ไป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 
เซมาเซมาเลยเร็ว เซไปเลย
ไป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 
ไปแล้ว
อุ้ยบอสบอสบอสไอ้เหี้ยบอส
ไหนวะ
มามามา
ไหนวะ
มา
Here I am, you blighted ghoul!
มาสามัคคี
สมัยคือ
ไอ้เหี้ยมันขัดขวางกันไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ย
ยังไงมันก็แพ้ลุมอะ เก่งขนาดไหนก็แพ้ลุมอะ
ก็แต่ขวางเพื่อนอย่างเดียวเลย
ดูพื้นที่แป๊บว่ามีอะไรบ้าง อุ้ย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 
เออ
สู้ไง
เดี๋ยวสู้ไง
โลไปไหนอะโลกูหาย โอ้มาทีเดียวโลหายเลย
อุ้ยอุ้ย แรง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 
เฮ้ยทางขวา
อ๋อนี่ไง
โอ้โหเราก็ไปตีมันทำไม
เฮ้ยตีตีตี
แต่
เฮ้ยตีตีตี
ตี
You can't stand light, sir. Let's find some more light then.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เด้งบนเด้งบนเด้งบน
ข้างบนข้างบน
ไม่ไม่ไม่ให้มันปล่อยพลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหัว
แตก
ปล่อยพลังมา
โลกูแตกโลกูแตก
เออ โดนตีเลย
ตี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 
เออ เดี๋ยวกูชุบกูชุบชุบไงอะ
ชิบหายแล้ว
ยิงบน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 
โล
ชิบหายแล้ว กำลังชุบพี่อิงอยู่
ไอ้เหี้ยสองตัวหลังเขาให้กำลังใจเลย
เฮ้ยไอ้ไอ้โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
ยิงบนยิงบน ชุบแล้วชุบแล้ว
ออกมาออกมามา
ถอยถอยไม้ใกล้ๆถอยไม้ใกล้ถอยไม้ใกล้ถอยไม้ใกล้เตรียมเลยเตรียมเลยเฮ้ยโดนอันนี้โดนอันนี้ต้องโดด
เล็งบนนะเล็งบนเล็งบน เออ
อันนี้มันต้องอยู่ข้างล่างอันนี้มันต้องอยู่ข้างล่าง
ต้องโดด
เฮ้
เออ
หมดทีม
สามัคคีคือพลัง
เป็นไรแต่เลิกเลยเออ
สามัคคี
เดี๋ยวเรา อย่าเพิ่งอัพอย่าเพิ่งอัพรอรอ
เมื่อกี้เราเราโดดฟันได้นะเมื่อกี้กูกับต้นโดดฟันกัน
โดดฟันได้
เหรอ
ใช่
โดดฟันตอนมันยังไม่โดนแสงอะนะ
แต่มันกันกัน
โดดฟันแสงโดดฟันข้างบนโดดฟันข้างบนแน่น
ข้างบนเนี่ยเหรอ
ข้างบน
อ่ะเอาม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 า
Here I am, you.
รอบรอบแรกไม่รู้รอบแรกไม่รู้
เออว่าลองของ ไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับแต่งตรงนี้ เออ
You can't stand light.
กระโดดกระโดดเหยียบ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 ต่อตัวเหยียบต่อตัวกันระวังระวังพื้น
ไปต้นต้นยก
เอาเอาใครยกอ่ะ
ไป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 
ตีเฮ้ย
โดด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 
เออ
เอ้ย
โดนโดนโดน
ลุมลุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
แล้วไลน์แจ้งเตือนว่ามีเวอร์ชั่นใหม่ให้อัพ ไม่ขึ้นมาเมื่อกี้
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยยากเหมือนกันนะตัวเนี้ยเล่นดีๆนะ
ได้จดหมายทุกคน
โอ้หกคนเลย
แต่โลกน่าจะสนุกนะโลกมันแบบส่วนตัว เป็นแนวแบบลุยเดี่ยวอะ
Addressed to Sir Pontius.
เกมไหนเนี่ยเหรอ
โลกโลก
มีมีสามตัวแต่ว่าแต่อันนี้คือเล่นแบบโหมดสี่คน
Pontius the Knight, hero of Trine.
Hero Never Die
We have an unfortunate case of a missing
Off
Oh.
prince. But we trust with your extraordinary skills,
มึงก็เปิดซับอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
you'll find him swiftly.
มึงอ่านจริงป่ะเนี่ย
เอ้ยทราบกูมีแต่ว่า
อ่านจริงว่า
เฉพาะ host เท่านั้นที่กด skip ได้
อ๋ออ่าก็ผมมาสิ
Within a dream, you summon your shadow.
ใช่
แล้วตอน
ใช่เดี๋ยว
This spell on
แล้วเหมือนเจ้าชายอัญเชิญอะไรบางอย่างด้วยอะ
เฮ้ยมีอะไรมาจะมาแดกตูดพยาว่า
But some time ago, he was involved in an accident using his powers.
เจ้าชาย
มาแล้วเรียกเรียกคาทูรูมาปะเนี่ยมาเป็นหนวดเลย
So he is to be treated firmly, but
ได้เอ๋
ใจเบา
ได้เอ๋ได้เอ๋
เออเรียบร้อยครับ
Our last hero was Zoya. Like Amadeus and
อันไหน
โจรอะโจร
Pontius, she was also
นี่ไงเป็นเป็นโลกแล้ว
กูชอบโลกมันดู ดี
While the whole city was busy
แต่ตอนเด็กกูจำได้ว่ากูเล่นวิศาจ บ่อย
Zoya was sneaking about.
เฮ้ย Assassin's Creed ปะเนี่ย
กูชอบจอมเวทนะเพราะว่ามันกวนตีนเพื่อนได้
เอ้ยไม่ดิกูเล่นกูเล่นดาบบ่อย
An entirely honest
เพราะว่า พี่กูเล่นในคอมมันใช้เมาส์คุมง่าย
perhaps have chosen a door for their exit.
โอ้
แยกล่างแยกล่าง
กูเล่นคือกูเล่น
แยกล่าง
There are so many paintings up there, it'll take them weeks to even notice one of them's gone.
เคอร์บี้ บ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงไงวะ
Wait, what am I doing
อ๋อ
อนาล็อก
เอ้ยอันนี้ไงมันมันมีเล็งแล้วแบบยิงโดนแม่นๆด้วยอ่ะเออยิงแรงด้วยอ่ะวอรันดีครับ
talking to myself?
<laughs>
แล้วก็ไงวะ
หีโหเอาใครมันโหลงพื้นวะเอา
ดึงไงวะทำไมมันไม่มาวะ
คลิกขวาคลิกขวาดิคลิกขวา
อ๋อคลิกขวาเหรอ
กู
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันต้องกดค้างเหรอ
ไม่ค้าง
กูก็คลิกซ้ายไอ้เหี้ยกูคลิกซ้ายแล้วกูก็ยิง
แล้วก็
เพื่อนจะไม่มาอีก
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวกูปีนนะทำไมตัวกูปีนคนเดียววะ
โอเค โอเค
คนอื่นห้อยห้อยเชือกกูปีน
แล้วก็โอ้ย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 อุ้ย เออไปแล้ว
กูอยู่ไหนวะ
ใครใครตกอ่ะ
กู กูตัดเชือก
อ๋อกูล่วงเหรอ
เปียบบูร่วง
รอตัดเชือกมัน
รอตัดเชือก
หลงตัวไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่เด็ก
เอ้า
แล้วมันตัดเชือกได้ด้วยเหรอไอ้อิงไปตัดเชือกแบบบูทำไม
ไอ้สัตว์ที่อะไรมันขาดเอง
ได้เหรอ อะไรจะขึ้นไงเนี่ยอ๋อต้อง
อะอะ
มึงอะปาดไอ้อิง
ไอ้
เอาเหรอ กูอยู่นี่กูอยู่ข้างใน
ไอ้เซฟ เอ้ยอย่า
ไอ้เฟฟแล้วกูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
อ๋อถ้ากดอันนั้นหรอกมันจะยิงเลยไม่กูทดสอบเฉย
ไอ้ทดสอบนี่อะไรไม่ทดสอบทดสอบตัดเชือกเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอ้ต้องดึงเหรอ อ๋อต้องดึง
ๆอ๋อ
อ่า อ่าเข้าไปคนนึงเข้าไปเข้าไปในขยโยกคนนึง เออแล้วก็ได้ แบ่งบันไลชิบหายเลย
มันตัดเชือกได้โอ้โหบอกแล้วไอ้อิง
อ่ามันละกูเริ่มมันกับตัวนี้ละตัดเชือกได้
ดีแกมึงไม่ยิงตัดไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ เกือบเป็นแล้ว
ไอ้ ใครมันยิงแบบบูวะ กูไม่เกี่ยวด้วยกูตัวแดง
ผมตัวขาว
We're already late for the masquerade.
กู ตัวเขียว
Isn't it supposed to last all night?
เออเออเออ
Unlike the merry revelers,
อ๋อต้องโดด
Zoya wasn't interested in the festival of masks.
เฮ้ยดึง
หาย
เฮ้ยเอาของเอาของไปเอาของไป
She had an
อ่
เอาของ
engagement of another sort in
า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขังผมไว้เนี่ย
โอ้ยเชือกเชือกเชือกติดกับกูอยู่
แล้วใครดึงใครเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าว โอเคอ๋อกด บี ปล่อยเชือก เอ้า อ่าได้ละ
เชือกติดเชือกติด
กดบีกดบีกดบี
ปล่อยปล่อยปล่อยได้มันปล่อยได้
บี
บีปล่อยเชือก
หรือว่าตัวไหนคือบีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค เดี๋ยว พี่เองก็ดันไปกลับไปดิเซตได้ได้ขึ้น เออ
เดี๋ยวบูมากูมัวแต่ยิงอยู่
เอาเอา
กูกำลัง test อยู่ว่ากดปล่อยคือตัวไหน
อ่าโอเคมาเข้าไปคนหนึ่ง
โอ้ frame rate drop
เข้าไป เข้าไปคนหนึ่งเข้าไปคนหนึ่ง
นี่ไงของเชือกได้แล้วนี่ไง
เออ
ไปไปไป
ตัดแล้วก็ไป มาเซฟมา
ไปไงอะ
ขึ้นมาสิ
ไปไงอะอ๋อ
โดดกระโดดขึ้น
<laughs>
ไปไง
ใครมันยิงเชือกวะไอแผนการร้ายพวกนี้
เหตุการณ์อะไร ที่ผ่ายกว่าเดิมเฮ้ยข้างข้างฝั่งขวาข้างมีอุ๊ยโอ
ต้องไปซ้ายก่อน้เปล่า
เออเออเออไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไป
งอ
อ๋อยิงแต้มเหรอ
แอร์เซฟโอเค
ยิงงี้ให้ครบแล้วมันได้รางวัลนี่ไงได้มาสามขวดมันแล้วคือมันได้แชร์ด้วยกันเหรอ จะทำไงวะอันเนี้ย
ดึงปะ
เฮ้ยนี่ไง
โอ้นี่ไง
เรามันเชื่อมเพื่อนได้
อ๋อทำเป็นคือต้องต้อง
อ๋อ
อ๋อเอ๊ะ
ตึงตึงเชือกเหรอ
แล้วต้นอ่ะอ๋อนี่
ใช่ปะใช่ปะ
ไงเชื่อมแล้ว
ไงนี่ไง
เอ้
เชื่อม
ต้น
ยเอ้ยเอ้ย
แล้วเอ้า
ต้นต้น
โอ้โห
ขึ้นมาขึ้นมา
มามามา
ไอเชื่อมให้แล้วเชื่อมให้แล้ว
โอ้โห
มันเชื่อมได้มันยิงสองฝั่งเชื่อมได้
เชือกเชือกนี่แข็งแรงจังเลยเนาะ
เชื่อมเชื่อมได้จริงด้วย นี่แล้ว
แล้ว
อันนี้
ใครเชื่อม
มันต้องลากต้องลากก่อน
อ่ะ
ลากแล้วก็มาเชื่อมกันไหนวะ
โอเค
แล้วก็เชื่อมกับบนปะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต้องต้องมีคนนึงดึงไว้ก่อนอ่ะคนนึงดึงไว้ก่อน
มึงลากไปไหนกัน เอามาก่อนเอามาก่อน
อ่ะ
อ่ะกูดึงให้
โอเคพี่แบบ ไอ้ไอ้ไอ้
กูดึงให้ละ
ไอ้เอ็ง
แล้ว กันไว้ แล้วกูก็ปล่อย
หน่อย
ปล่อยได้ที่ไหนละ
ไอ้ไอ้ไอ้
อ๋อ
เอ้าเกาะได้ดีว่ะ save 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 ไม่ต้องครับไม่ต้องครับอันนี้เนี่ยเกาะเกาะไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีที่เกาะอยู่ส่งหน้าไอ้ละ
เฮ้ยล่วง ไปแล้วช่วยกูด้วยกูไอ้การไล่กูไปแล้ว
ไอ้ละ อะไรวะ อ่ะ
เฮ้ยเชือกนี่คืออะไรอ่ะ เอส อ่ะ อ๋อมันสามารถทะลุรูนี้ได้
อ๋อจอบดาวจอบดาว
ไม่มีแมวด้วยอะ
Now to find the doorbell.
สไลด์ได้ด้วยเนาะสคริปต์เนี่ย
เฮ้ยสู้บอส
อ๋อโอเค อ๋อขึ้นลงได้ขึ้นลงได้ เอ้ยเอาเปิดเปิดเปิดก่อนเปิดก่อนผมจะยิงผมจะยิง โอ้โหชิบหาย
ไอ้มันดึงไปดึงมาวะ
แล้วไงมันดึงเชื่อม
ชิบหายแล้วคือจะ เออนั่นแหละ กล้องเก่ง กล้องเก่ง ไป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 
มาดีวะ
Wait for player อะไรวะ
เฮ้ยมันเก็บธนู
มอสอะไร
Pleasure. In exchange for the stolen painting,
เก็บธนูไป
อ๋อยิงธนูให้
เอา
Zoya received a
มันเหรอแล้วมันจะเปิดประตูให้
เออ
purse full of gold.
เป็น แต่ค่าสินสอด แหวนมั่น
เอาวะ
ขึ้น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 เฮ้ยอันแน่แน่ อันนี้อ๋อไปต่อดิไปต่อขึ้นข้างบนพี่ขึ้นข้างบน
ไปไหนต่อวะ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมแบมบู
เด็กเหี้ยเด็กเหี้ย
Unexpectedly,
มึงเห็นใช่ไหม
ผมไม่ เกี่ยว
the thief found her conscience weighing upon her.
เด็กเหี้ย
ผมเกาะผมเกาะอยู่
It was just a painting.
ผม
มึงเห็นใช่ไหม
Maybe the masquerade can cheer me up.
อะ
อันนี้เป็นเองอะ
ปรับเลย
แม่งเชือกยาวเกิน
มันปรับเชือกได้อยู่ดิ
ไอ้จู อันนี้คืออะไรอ่ะดึงไงอ่ะ
ดึงพรม
มัน
ดึงนี่เหรอ
เหรอ
ปรับเชือกได้เหรอ
อะไรอะไฮไลท์ลบ
เฮ้ยเหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
target เอา
มุมมุมมันไม่ได้อะเชือกมันยาวไป
เอ้ยเซฟอย่าไปแกล้งแมมบูสิ
เนี่ยจริงกูกับแบมบูเนี่ย
อ๋อต้องดึงต้องดึง
ไม่ใช่แหลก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 
ต้องเชือกไอ้เซฟมึงตัดเชือกกูทำไมเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อต้องดึง
ใช่ที่ไหนล่ะ
พี่ยิงพี่ดึงพี่ยิงพี่ยิงพี่ดึงแล้วก็อ่า ได้ละ
เออแล้วก็ปล่อยอิงไว้ปล่อยอิง
<laughs>
ไม่ต้องไม่ต้องไปยืน
ปล่อยมันปล่อยมัน
เออ ได้ละได้ละ
<laughs> ไอ้เจ๊ใครขัดขวางพวกมึงวะ
อุ้ยอุ้ยเกือบไป
ต้องเชื่อมปะ
อ่ะ เอ้ย
กดสกอร์เมาส์แมมบูดึง
เอฟ อ๋อปรับเชือกอะนะ
อืม
ลัทธิว่ะ
ใครใครอย่าไปแกล้งเพื่อนนะ
While she was on her way to the masquerade,
มีลูกธนูเข้ากันตีนได้ปะ
Zoya happened upon a place that brought back memories.
กระโดดไปอยู่ปั๊บเชือกหายเลยนะ
The town's orphanage.
ได้เลย
เล่นอาร์เจอร์สักสักสองตัวไหมแล้วแบบเพื่อนกำลังโดดเราก็ยิงเชือกทิ้ง
เดี๋ยวเนี่ย
อ๋อเอาเอาของเงินฮิปโปมา
บริจาคอะเห็นไหมพ่อแม่มารี
เออรูปปั้นก็ยิ้มปะ
No one's around to see this new low.
รูปปั้นก็ยิ้ม
<laughs> มาสไตล์โรบินฮูด
หมายมาว่าแล้ว
Dear Zoya,
เก่งจัง
prestigious hero, savior of the kingdom.
ถ้ายิงแบบ แรงเกินแล้ว
We need you to bring Prince Celius back to the care of the Astral Academy.
กล่องบริจาคแตกนี่จะ ฮากว่านี้นะ
<laughs> มโนเวทมนต์
แค่ได้รับจดหมายแล้วไง
นี่ไงเรียบร้อยเจ้าชาย
ราชาเวอร์ไปละ
เจ้าชายน่ะ
เออเจ้าชายเอาอ๋อ
อุ้ย
ฝัน
As long as he's out there alone, the prince is in certain danger.
ไม่หรอก มันก็คงไอ้เนี่ยจริงแหละ
Those shadows.
The Shadow
It was just a nightmare.
เจ้าชายนี่ชอบอ่านหนังสือเก่งเหมือนกันนะเนี่ย นอนน้อยเชียว
I take us
อุ้ย
ใช่
เต้
โอ้แล้วคือศัตรูที่เราต้องสู้หรือปะเนี่ย
ใช่แล้ว สปอย alert
ระยะไกลขนาดนั้นมันยังเห็นธาตุอีกเหรอ
ไม่เอา
โอ้โห
Awaiting news of your success,
เอ้ยไม่มีระบบดับเพลิงในตึกเนี่ย
Wilhelmine, Wizardess of the Astral Academy and representative of the Grand Council.
ไม่ผ่าน คิว ซี เหรอ
ชิปหายแล้วครับ